ระบบการป้องกัน การอบรมแบบป้องกันของคุณพ่อบอสโก ก็คือระบบหนึ่งซึ่งพยายาม ที่จะทำให้เด็ก เป็นผู้อบรมของตนเอง บุคคลที่เป็นผู้อบรมจะช่วยเด็กให้สามารถที่จะมีภูมิ สามารถที่จะมีความพร้อม มีประสบการณ์ และสามารถที่จะมาถึงข้อสรุป เพื่อจะสามารถมีความเป็นตัวของตัวเอง ในการที่จะดำเนินชีวิต เพราะว่า ระบบที่ป้องกันเป็นระบบหนึ่งซึ่งไม่ใช่อยู่แค่สถาบัน หากแต่ต้องติดตัวเด็กไปในทุกแห่ง ที่เขาไป ในทุกแห่งที่เขาดำเนินชีวิตอยู่ ในยุคนี้ที่มีการเน้นการเป็นตัวของตัวเองนั้น การที่ มีการพยายามที่จะเป็นตัวของตัวเองนั้นมีสูงขึ้นทุกวัน การเป็นตัวของตัวเอง ในลักษณะของบุคคลที่เป็นเด็กและเยาวชน ก็ยังแตกต่างกับการเป็นตัวของตัวเองในความเป็นผู้ใหญ่หรือว่าของผู้ใหญ่ เพราะว่าสำหรับเด็กๆ การที่คิดว่าการสามารถเป็นตัวของตัวเองก็คือการสามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ สามารถที่จะเลือกอะไรก็ได้ที่ต้องการ สามารถที่จะแสดงออกอย่างไรก็ได้ที่ใจมัน ชี้บอก แต่การเป็น ตัวของตัวเองแบบนี้ยังไม่ใช่เป็นการเป็นตัวของตัวเองอย่างที่ควรจะเป็น เพราะว่าการที่จะคนหนึ่งสามารถเป็นตัวของตัวเขาเองนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะเลือก การแสดงออก แต่เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือคนหนึ่งสามารถเป็นตัวของตัวเองเมื่อมีความพร้อมที่จะรับผิดชอบตัวเองได้ ฉะนั้น การที่จะเน้นความเป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่คำนึงถึงความรับผิดชอบในตัวเองความรับผิดชอบที่มีต่อสังคมความรับผิดชอบที่มีต่อความเชื่อของศาสนาก็ยังถือว่าเป็นการ เป็นตัวของตัวเองแบบเด็กๆแบบ ที่ เรียกว่าแล้วแต่ใจชอบแล้วแต่ใจอยาก การอบรม ให้เด็กรู้จักเลือก ก็คือการสร้างให้เด็กสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเอง ได้อย่างถูกต้อง ได้อย่างมีความรับผิดชอบ ฉะนั้น การอบรม ก็คือการสอนเด็กให้รู้จักเลือก การเลือกจึงเป็นเรื่องของการ รู้จัก ที่จะมี วิสัยทัศน์มีวิธีการมองมีภาพรวม มีใจเป็นกลาง เพื่อจะสามารถเลือกได้อย่างชัดเจนว่าอะไรที่เป็นคุณค่า อะไรที่เป็นคุณค่าแล้วอะไรบ้างที่เป็นคุณค่าที่ชั่วครู่ชั่วยาม อะไรที่เป็นคุณค่าถาวร สามารถที่จะมีใจเป็นกลางที่จะมองออกว่า สิ่งหนึ่งที่เลือกเนี่ย มันเลือกไปแล้ว มันจะเป็นแค่ประโยชน์ประเดี๋ยวประดาวหรือว่าเป็นประโยชน์ถาวรเป็นประโยชน์ที่ทรงค่า และไม่มีวันจบสิ้น คนเราถูกเลือก ถูกกำหนดมาให้รู้จักเลือก เพราะฉะนั้น การที่คนหนึ่งสามารถเลือกได้ก็ถือว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์เกิดมา มีอิสรภาพอิสรภาพที่นำไปสู่การเลือก เลือกที่จะเป็นเลือกที่จะทำแต่อิสรภาพนี้ถ้าจะมองให้ถูกต้องแล้ว ในเมื่อมนุษย์เองถูกสร้างมา จากความดี มนุษย์เองมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นความดีแล้วธรรมชาติของมนุษย์ ก็จะเป็นธรรมชาติของความดีเป็นที่ตั้ง ฉะนั้นเมื่อธรรมชาติมนุษย์มีความดีเป็นที่ตั้ง การเลือกต่างๆนั้นก็เป็นการเลือกสิ่งที่ดีสำหรับตนเอง การที่คนหนึ่งบอกว่าฉันสามารถเลือกดีก็ได้เลือกสิ่งที่เลวร้ายก็ได้ ถือว่ายังไม่ใช่เป็นการเลือกที่แท้จริง เพราะว่าการเลือกที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ที่เกิดมาจากองค์ความดีนั้น การเลือกมีอย่างเดียวก็คือเลือก ที่จะเอาสิ่งที่ดี เมื่อมีสิ่งที่ดีแล้วมีบางอย่างที่ดีกว่า การเลือกก็มักจะไปสู่การเลือกสิ่งที่ดีกว่า พึงสำเนียกไว้ว่าการเลือกแต่ละครั้งนั้น มันจำเป็นที่จะต้องมีการสละ การสละสิ่งที่ รองลงมาหากว่ามีการเลือกสิ่งที่ดีกว่า การสละความไม่ดีหากว่ามีการเน้นความดีเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นในขณะที่มีการเลือก กระบวนของการเลือกในเวลาเดียวกันนั่นเอง ก็จะมีทั้งการเลือกในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็มีการตัดขาดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งการสละสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การที่คนคนหนึ่งตั้งใจจะเลือกแล้วพยายามจะเลือกทุกสิ่งทุกอย่าง คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ในความดีของมนุษย์แท้ๆจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ เพราะว่าโดยธรรมชาติของเราเวลาที่เรา ไปซื้อของไปหา สิ่งที่เราต้องการใช้ เข้าไปก็จะต้องทำในแง่ของบริบทของการเลือกเนี่ย เลือกในสิ่งต่างๆในหลากหลายสิ่ง แล้วก็มองดูว่าอะไรที่ดีที่สุดในสิ่งเดียวกันนี้ที่มีหลากหลายประเภทหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแหล่งผลิตเพื่อจะได้สามารถเลือกสิ่งที่ดีกว่า ฉันใดก็ฉันนั้น การอบรมเด็กก็คือการสอนเด็ก ให้รู้ว่า ชีวิตนั้นคือการเลือก แต่ละวัน มีการเลือกตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นไปจนถึงเวลาที่จะเข้านอนมันเป็นการเลือกอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือการเลือก สิ่งที่ดี สิ่งที่ดีกว่า และสิ่งที่ดีที่สุด ฉะนั้นเพื่อจะสามารถทำเช่นนี้ได้การอบรม ในระบบป้องกันก็คือการสอนเด็ก ให้รู้จักมองทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความถูกต้องด้วยความชัดเจน ในสิ่งต่างๆที่มีการเสนอคุณค่าในสังคมนั้นหากว่าไม่มีการวินิจฉัยให้ชัดเจนแล้วก็จะเห็นว่ามีหลากหลายสิ่งที่เข้ามาดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ดีน่าดึงดูดน่าสนใจ ต่อเมื่อมีจิตใจที่เป็นกลาง มีความแจ่มใส มีความชัดเจน การเลือกแต่ละอย่างก็จะเป็นการเลือกที่ถูกต้อง และเป็นการเลือกที่คุ้มค่ากับการเลือกเพราะว่าหลังจากที่ วินิจฉัยวิเคราะห์มองดูเปรียบเทียบสิ่งต่างๆแล้วที่สุด ก็เห็นว่ามีสิ่งหนึ่งที่ดีกว่าสิ่งทั้งหลายนั้นเมื่อได้เลือกสิ่งนั้นแล้ว ในใจลึกๆก็จะรู้สึกภาคภูมิใจ ในการที่สามารถเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด ฉะนั้น การอบรมให้เด็กรู้จักมองทุกอย่างด้วยใจเป็นกลาง ด้วยความชัดเจนจึงเป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของสังคมทุกวันนี้ ที่มีการเสนอคุณค่าหลากหลายเข้ามาล้นเลยจนกระทั่ง แทบจะเลือกไม่ถูก จำเป็นที่จะต้องมีความเป็นกลางมากๆแล้วก็มีความชัดเจนมากๆเพื่อจะสามารถที่จะเลือกว่าอะไรเป็นของดีแท้ เพราะแต่ละอย่างที่เสนอเข้ามาล้วนแต่บอกว่าไอ้นี่ดีที่สุดนั่นดีที่สุดนั่นดีกว่าและต่างๆการที่สอนเด็กให้รู้จักวินิจฉัยให้รู้จักมองให้รู้จักเปรียบเทียบด้วยใจเป็นกลางจึงเป็นการอบรม ในระบบป้องกันเพราะว่า จะติดตัวเด็กไปและทำให้เด็กสามารถที่จะมีความเป็นกลางใจเป็นกลางมีความชัดเจนรู้จักวินิจฉัย ในการเลือกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกการกระทำเลือกความคิดเลือกการตัดสินใจ เลือกสิ่งต่างๆที่ใช้ในการดำเนินชีวิตนั้นทุกอย่างมี มาตรฐานมีหลักเกณฑ์มีบรรทัดฐานที่ชัดเจน ติดตัวไป การอบรม ในระบบป้องกันจึงเน้นถึงการเข้าไปถึงแก่น ของอิสรภาพในใจของเด็ก อิสรภาพที่แสดงออกมาในการเลือก ต้องตอกย้ำต้องช่วยให้เด็กสามารถเห็นได้ชัดเลยว่า อิสรภาพตัวนี้มีไว้ ไม่ใช่ว่าเลือกดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ แต่มีไว้อย่างเดียวก็คือเลือกสิ่งที่ดี และสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ